พิธีสรงน้ำพระเจ้าตนหลวง พ่อขุนเมือง และสระเกล้าดำหัวพระเถระผู้ใหญ่ ตลอดจนรดน้ำขอพรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประเพณีสงกรานต์ถือเป็นประเพณีเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ของไทยที่ยึดถือมาแต่โบราณ ชาวไทยจะนิยมไปทำบุญตักบาตร รดน้ำขอพรจากผู้ใหญ่ ผู้เคารพนับถือ และพระเถระผู้ใหญ่ ตามประเพณีอันดีงามของไทย จังหวัดพะเยา ได้จัดพิธีสรงน้ำพระเจ้าตนหลวง สรงน้ำพ่อขุนงำเมือง และสระเกล้าดำหัวพระเถระผู้ใหญ่ เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ประเพณีปีใหม่เมือง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อวันศุกร์ที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้
มะลิเป็นพวง น้ำหอมน้ำปรุงใส่สลุงแก่นหลวง ตักบาตรตักบวงเดินควงสาวจี อยากจะถามมีแฟนหรือยัง
สำหรับกิจกรรมประกอบไปด้วย เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่านชูชาติ กีฬาแปง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยา องค์กรธุรกิจเอกชน องค์กรพัฒนาเอกชน และประชาชนชาวพะเยา ร่วมพิธีสรงน้ำพระรูปจำลองพระเจ้าตนหลวงที่พระวิหารวัดศรีคมคำ พร้อมกับทำพิธีสระเกล้าดำหัวและถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ พระเถระชั้นผู้ใหญ่ ประกอบไปด้วย พระอุปรีคุณูปมาจารย์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหก เจ้าอาวาสวัดศรีคมคำ พระราชปริยัติรองเจ้าคณะจังหวัดพะเยา และพระสุนทรกิติคุณ รองเจ้าอาวาสวัดศรีโคมคำ
กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ด้วยเจตนาหรือบ่เจตนาก็ดี ขอพระเดชพระคุณได้โปรดยกโทษ และฮือศีลฮือพรชัย เพื่อเป็นมังคละแก่พวกกระผมทั้งหลาย โดยเทิน
สงกรานต์ปีใหม่ ท่านทั้งหลาย ได้พร้อมใจกัน มาบำเพ็ญบุญกุศล โดย ยึดหลัก ของพระพุทธศาสนา เป็นสัมมาปฏิบัติ นับว่าท่านทั้งหลาย ไม่ละเสีย ยังจารีตประเพณี ดั้งเดิมที่เป็นมาล่วงแล้ว พากัน รักษาขนบธรรมเนียมประเพณี สงกรานต์ปีใหม่ ท่านทั้งหลาย ได้พร้อมใจกัน มาบำเพ็ญบุญกุศล โดย ยึดหลัก ของพระพุทธศาสนา เป็นสัมมาปฏิบัติ นับว่าท่านทั้งหลาย ไม่ละเสีย ยังจารีตประเพณี ดั้งเดิมที่เป็นมาล่วงแล้ว พากัน รักษาขนบธรรมเนียมประเพณี สืบต่อ กันเป็นสาย อาตมาภาพ รู้สึกมีความปีติยินดี มาก ที่ได้รู้ได้เห็น คณะข้าราชการทุกแผนกการ ได้พร้อมใจกัน มาบำเพ็ญกุศล เนื่องในสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ นับว่า ท่านทั้งหลาย ยึดหลักขนบธรรมเนียม ประเพณี ไว้ อย่างถูกต้อง
ตักบาตรทำบุญลุงสมลุงดีป้ามีป้ามอยแสงจันทร์สาวน้อยเคียงข้างปันสุข อุ้ยนำอุ้ยตา
หลังจากนั้นเวลา เก้านาฬิกา ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยคณะหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดพะเยาได้ประกอบพิธีถวายน้ำสงฆ์แด่พ่อขุนงำเมืองณอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง ตลอดจนเดินสายสระเกล้าดำหัวและถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ตามวัดสำคัญในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอแม่ใจ
อยากจะถามมีแฟนหรือยังอยากจะถามมีแฟนหรือยัง
จะบอกคือฟังน้องยังบ่มีบ่หลอกบ่ลวงยังเป็นสาวอีหลี
ป้าจายคนนี้แล้วมันเป็นไผและป้าจายคนนี้แล้วมันเป็นไผ ปีใหม่เมืองเข้ามาเมื่อใดหมู่เฮาสุขใจ
เวลา สิบสองนาฬิกาได้ประกอบพิธีรดน้ำดำหัวท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาและภริยาทั้งสองท่านณที่บ้านพักของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาแต่ละท่าน ประกอบไปด้วย ท่านรองนิมิตวันชัยธนวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เรืออากาศตรีสุวิชาแก้วมณีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ต่อจากนั้นในภาคบ่ายตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป ได้มีขบวนรดน้ำดำหัวพ่อเมืองพะเยาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อรดน้ำดำหัวนายชูชาติกีฬาแปงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา
มีแฟนหรือยัง
ณที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบไปด้วยหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องประชาชนชาวพะเยา และทั้งหมดได้แต่งกายชุดพื้นเมืองเข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกัน
อันนี้ป้อน้องบะยา
วายสุมาเตอะป่ออย่างมาหนุ่มแตะหนุ่มว่า
วันสงกรานต์ปีใหม่ใจฉ่ำชื่นระเริงรื่นสาดน้ำกันฉ่ำชุ่มสาธุชนพร้อมหน้ามาชุมนุม ทั้งสาวหนุ่มกรุ้มกริ่มยิ้มระไม ได้ทำบุญตักบาตรมิขาดตก ได้ปล่อยนกปล่อยหนูงูปลาไหล มีความทุกข์กับเขาหน่อยก็ปล่อยไป สบายใจนั่งยิ้มด้วยอิ่มบุญ
ปีใหม่เมืองเข้ามาเมื่อใดหมู่เฮาสุขใจนาชื่นตาบานที่วัดบ้านเฮาเปิ้นก็จัดงานสนุกสนานตักบาตรทำบุญลุงสมลุงดีป้ามีป้ามอยแสงจันทร์สาวน้อยเคียงข้างปันสุขอุ้ยนำอุ้ยตาป้ามาป้าหมูกับขันทำบุญใส่ดอกใส่ดวงป้าแป้งแต่งกายคล้ายดังลีเกหนุ่มสาวฮาเฮคล้องมะลิเป็นพวงน้ำหอมน้ำปรุงใส่สลุงแก่นหลวงตักบาตรตักบวงเดินควงสาวจี อยากจะถามมีแฟนหรือยังอยากจะถามมีแฟนหรือยัง
จะบอกคือฟังน้องยังบ่มีบ่หลอกบ่ลวงยังเป็นสาวอีหลี
ป้าจายคนนี้แล้วมันเป็นไผและป้าจายคนนี้แล้วมันเป็นไผ ปีใหม่เมืองเข้ามาเมื่อใดหมู่เฮาสุขใจนาชื่น ตาบานที่วัดบ้านเฮาเปิ้นก็จัดงานสนุกสนานตักบาตรทำบุญ